ค่ะก็ ขอต้อนรับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสู่ งานเทศกาลประเพณีลอยกระทงของเทศบาลตำบลท่าข้ามอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ถือว่าทุกท่านนะคะมาด้วยใจนะคะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ที่บริเวณงานแห่งนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะ ด้วยความยินดียิ่งนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆ ให้กับทุกท่านเข้าร่วมชมและก็เชียร์นั่นก็คือการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ ในรูปแบบของตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านซึ่งถูกคัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กรรมการที่จะทำการ ตัดสินการประกวดทางเทศบาลตำบลท่าข้ามก็ได้จัดเตรียมนะคะ กรรมการที่มีคุณวุฒิทางด้านของ การร้องเพลงแล้วก็การ
ใช่แล้วครับ นอกจากจะสร้างสีสันแล้วเป็นการออกกำลังกายครับช่วงนี้อากาศกำลังหนาวพอดีเลยครับหมอกกำลังลงแล้วออกกำลังกายนะครับ เพื่อคลายหนาวกันสักครู่หนึ่งนะครับ นำโดยทีมนะครับแม่บ้านนะครับทางด้านบ้านขวากนะครับบ้านขวากใต้ขวากเหนือนะครับ ซึ่งมาเป็นชุดทีมเลยทีเดียวครับ สีแสดนะครับ สีเด่นสะดุดตาเลยทีเดียวครับ กำลังรำวงมาทางด้านหน้าเวทีนะครับ ทางด้านแขกผู้มีเกียรติสามารถลุกขึ้นมารำวงร่วมกันได้นะครับทางด้านหน้าเวทีนะครับ มาแล้วนะครับตามด้วยชาติพันธุ์พื้นเมืองของเรานะครับพื้นเมืองล้านนานะครับมาในชุดผ้าซิ่นสันกำแพงสีม่วงนะครับสวยโดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งในค่ำคืนนี้เราจะมาสนุกสนานร่วมกันนะครับ ตอนนี้นักร้องนะครับของเรากำลังไปจับสลากอยู่ทางด้านหน้ากองอำนวยการนะครับ เพื่อ จัดลำดับนะครับการขึ้นเวทีในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โหวันนี้เตรียมพร้อมกันมากมายเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหมู่บ้านและก็ทางเทศบาลตำบลท่าข้ามนะครับ ที่ได้ร่วมกันจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับ
สำหรับเสื้อ สีส้มที่ทุกท่านเห็นนะคะ น่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะตำบลท่าข้าม ทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมก็ยินดีนะคะ
ยังแข็งแรงกันอยู่เลยครับทางด้านโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับตำบลท่าข้ามนะครับ วันนี้มารำวงด้วยกันโอ้โหนึกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับยังแข็งแรงกันอยู่ทุกท่านเลยนะครับ ตามด้วยครับทางชาติพันธุ์นะครับม้งครับ วันนี้นะครับชุดเขามีเอกลักษณ์จริงๆครับ เดินไปส่งเสียงไปฟรุ้งฟริ้งเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหรำวงจริงๆครับวันนี้วงของเราอาจจะกว้างนิดนึงครับ ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะขอประชาสัมพันธ์ครับ ทางด้านคุณครูนะครับ โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมนะครับ ได้ทำโทรศัพท์หายนะครับ iPhone 11 นะครับ รบกวนท่านไหนที่เก็บได้นะครับ รบกวนส่งคืนได้ที่กองอำนวยการนะครับ ในเวลานี้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีประชาสัมพันธ์ทางด้านนะครับ ของคุณครูโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมนะครับ ได้ทำโทรศัพท์หายนะครับ รบกวนนะครับ ส่งคืน ผู้ท่านไหนเก็บได้นะครับ รบกวนส่งคืนได้ทางกองอำนวยการได้เลยนะครับ
ค่ะ งดงามตระการตานะคะ สำหรับการฟ้อนรำประเพณีลอยกระทงของเทศบาลตำบลท่าข้ามนะคะ สี่หมู่บ้านหลัก สามหมู่บ้านสาขานะคะ ก็ทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ก็ต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้มาร่วมงานด้วยใจนะคะ
ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานครับ สามารถร่วมรำวงนะครับ ด้วยกันทางด้านหน้าเวทีได้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เป็นวงนะครับ รำวงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ จำนวนผู้รำวงค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เต็มลานเลยทีเดียวครับวันนี้